ตั้งกล้อง ตั้งกล้องว่าตรงวะนี่ <laughs> เออ ตั้งกล้องตรงวะนี่ สวัสดีค่ะ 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 บ่ได้เฮ็ดคลิปกะไล่เอาละกันเนาะทักทายจะได้ครบทุกช่องทาง แต่ว่าพอเฮาไลฟ์จบเขาก็ให้เปลี่ยนเป็นคลิปรีลได้อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายกัน อันทั้งเพจทั้งเพจกับบ่ได้กับบ่ได้เว้าข่าวเลยค่ะมื้อนี้ อันหาข่าวบ่ฮู้จักสิเว้าข่าวหยัง ส่วนทาง Facebook ดีเจสาวน้ำยืนมื้อนี้ก็เพิ่งเฮ็ดคลิปสั้นไปคลิปหนึ่งคลิปยาวบ่ทันมีก็ถือเอา ถือเอาตอนนี้เป็นคลิปยาวแล้วกันเนาะคือเป็นไลฟ์นี่ เดี๋ยวพอจบไลฟ์เราก็เปลี่ยนเป็นคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะผู้ที่มาติดตามกันตื่นเต้นว่าซั่น <laughs> ตื่นเต้นขนาดตื่นเต้นหยังเบิ่งหันเบิ่งฟุตบอลพี่น้อง <laughs> เบิ่งฟุตบอลเนาะอบจชัยนาทกับอ่าหมอนทองวิทยานะคะ ขอบคุณหลายๆที่ที่เฮ็ดให้คนไทยมีความสุขมื้อนี้ป๊าดเนาะสนามสนามสุอันแตก <laughs> คนล้นหลาม สนามศุภชลาศัยเนาะบ่เห็นปรากฏการณ์แบบนี้โดนนานแล้วเนาะนานแล้ว ถือว่า โอ้ สุดยอด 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 อันนักกีฬาเจ็ดคน แต่ว่าสร้างความสุขให้กับคนทั้งประเทศเลยทีเดียวเออแต่ว่าก็คือทีมหนึ่งนั่นแค่เจ็ดน่ะเนาะอ่า เดี๋ยวนะ มีแมวอยู่นี่ สวัสดีค่ะ ผู้ใดเข้ามา <laughs> บ่เล่นลูกบ่เล่น อันผู้ใดเข้ามาทักทายกัน พอดีเพิ่นมาซุ่นสายไฟเพิ่นมาซุ่นสายไฟเพิ่นเล่นอันนี้ อยู่กับแมวค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทั้งสปปลาวอู้เห็นพี่น้องเมืองลาวเนาะสงสัยสาวน้ำเย็นบอกข่าวทั้งเพจบ่หรือจังใดพอดีบอกข่าวทั้งเพจน่ะเว้าถึงเด็กหน่อยเว้าถึงน้องธิดาลาวทางเพจนะคะอ่าอ่าอ่าสายไฟสิขาดพี่น้องสิได้ไล่บ่เนาะมื้อนี้เพิ่นเล่นเพิ่นเล่นของเล่นเดี๋ยวนะเดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวไปเอาออกไปแล้วไปไปเล่นที่อื่นไปอยู่กับแมวพี่น้องอยู่กับแมวอ่าหนูก็มาเล่นสายไฟแม่ หนูก็มาเล่นสายไฟแม่ไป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 ที่อื่นไปที่อื่น ไปไปเอาไปเล่นที่อื่น ไปเลย ไปเลย <laughs> หายไปไสแล้วว่าสันนั่นไฟดับเพียนบ่เพิ่นมาเล่นเพิ่นมาซุ่นสายไฟค่ะเพิ่นมาซุ่นสายไฟ ไฟดับไปเลยเพิ่นมาซุ่นสายสายไฟพอดีสามเนียนต่อมาจาก เขาเป็นไฟอย่างก่อที่ไปต่อกับเครื่องคอม เครื่องคอมเว้าเว้าถึงใส่ระบังหันเว้าถึงเรื่องเพจ หลายคนทางสปปลาวก็มาติดตามสาวน้ำยืนเพราะว่าไปเว้าข่าวของน้องธิดาลาวจังซี่เนาะแต่ว่าทาง Facebook ส่วนโตมองนี้นะคะ ผู้ติดตามพึ่ง เพิ่งหมื่นหมื่นแปดแล้วมื้อนี้หมื่นหมื่นแปดพันคน ขอบคุณได้หลายค่ะแน่อะยังเอามาเล่นนี่อยู่ได้เดียว <laughs> อยู่กับแมวหน่อยบ่น้อยแล้วล่ะ เป็นปีแล้วนะคะ เป็นปีแล้ว อยู่กับแมวแต่กี้เป็นห้องจัดรายการวิทยุห้องนี้ เดี๋ยวนี้เป็นห้องเล่นกับแมว <laughs> อันเว้าถึงใส่ละเพิ่งหันเนี่ยเอาถึงเราวัตนีสามเย็นเฮ็ดคลิปพากย์เสียงเนาะรู้สึกว่าพี่น้องทั้งสปปลาวมาติดตามหลายเด้ขอบขอบคุณได้หลายเด้อขอบใจได้หลาย ที่มาทักทายกันนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือว่านั่นแหละเนาะถ้ามักชื่นชอบคลิปใดอ่ากับบ่ว่าดอกว่าเห็นคลิปเพื่อน อย่าเลื่อนผ่านเลื่อนโลดอืมอันใดบ่มักก็เลื่อนผ่านโลด <laughs> อันใดมักก็จังกดเอออันใดมักก็จังเบิ่งอันใดบ่มักก็เลื่อนผ่านโลดนะคะ เอาเอาตามนั้นแล้วกันเนาะเพราะที่ว่าคือสิบังคับกันแท้ว่าซั่นเห็นคลิปเพื่อนอยากเลื่อนผ่านว่าซั่นเนาะเอออยากเลื่อนก็เลื่อนโลดเอออันใดมักก็จังเบิ่งอันใดบ่มักก็บ่เบิ่งคือว่านั่นล่ะพี่น้องย่านแมวเฮ็ดสายไฟหลุด <laughs> ย่านไฟดับ อืมย่านแมวเฮ็ดสายไฟหลุด เปิดประตูไว้ได้นี่บ่ได้เปิดแอร์อากาศมันบ่ร้อนแฮงได้เปิดประตูยุ่งเลยเข้ามามาตานี้พี่น้อง คุยกันทั่วๆไปเด้อค่ะ เด้อคุยคุยกันนี่ล่ะนานดับแล้วเห็นบ่ถ้าไฟบ่ติดนี่กะถ้าไฟบ่ติดนี่มันก็จะเป็นมืดๆพี่น้องเพราะว่าหลอดไฟขาดก็เลยเปิดไฟตัวนี้ ปรากฏว่า ดับเห็นไหมทำทำทำไฟแม่ขาดแล้วนี่โอ้บ่ขาดพี่น้อง <laughs> บ่ขาดแต่ว่ามันหลุด มันหลุด ไปแต่หัวเนาะสิไล่ก็มีแมวมากวนอย่ามากวนแม่ได้บ่ลูกอย่ามากวนแม่ได้บ่ทักทายกันคุยกันทั่วๆไปนะคะ คือมืดแท้บัดนี้กลับมาอีกรอบนึงคือมืดแท้หึแม่นอยู่บ่พี่น้อง หรือแนมเบิ่งเจ้าของมืดไปเองบ่มืดปะเอาแสงแสงขึ้นเหรอ อ่า เดี๋ยวนะจะเอาขึ้นมองได้ดอกเฮ็ดบ่เป็น <laughs> แมวตัวนี้มันก็กวนอีหลีเด้ <laughs> มันก็มากวนอีหลีบ่มีหยังค่ะ กินข้าวแลงกับหยังเนาะทักทายกันเด้อค่ะ แค่อยากเฮ็ดให้มันได้ทุกช่องทาง เหมือนกับว่า ลงรูปลงข้อความลงลงคลิปสั้นคลิปยาวจังซี่เนาะแล้วก็เห็นเขายังมีให้ไลฟ์อยู่เราก็แบบอีกช่องทางหนึ่งว่าคุยกันซื่อๆนะคะ กินข้าวแลงกับหยังผ่านพ้นไปลางคนบ่ทันได้กินอยู่คาแต่เบิ่งบอลเบิ่งหันนี่ <laughs> ปรากฏการณ์เนาะฟุตบอลฟุตบอลแมตช์เอียงเกาะนัดหยุดโลก นัดหยุดประเทศไทยอุ้ยคนหลายอีหลีดาราก็ยังไปเบิงนะ ดาราคนดังไปเบิงแล้วก็ยินดีอ่ายินดีกับทีมอบจชัยนาทที่ได้แชมป์เนาะแชมป์ฟุตบอลนักเรียน นักเรียน เป็นเป็นแชมป์ฟุตบอลนักเรียน แล้วก็เป็น แล้วก็ ก็ยินดีอีกนั่นแหละเนาะถึงแม้ว่าจะเป็นรองแชมป์ถึงแม้ว่าจะอันนี้กับทีมหมอนทองแต่ก็ยินดีอีกเพราะว่า เพราะว่า ก็ได้รับสิ่งดีๆจากผู้ที่เห็นความสามารถเห็น อ่าในสิ่งที่ ยังมีความต้องการหรือว่าขาดแคลนอยู่จังซี่เนาะอ่าก็จะได้รถบัสใหม่ อ่าอาจารย์สกลก็จะได้เงินอัดฉีดจากพิมรี่พาย อ่าเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทหมายความว่าเป็นการ support ให้อาจารย์ได้มีได้มีเงินใส่จ่ายในค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งดูแลเจ้าของนำตลอดชีวิตนะคะ ตลอดชีวิตก็สุดยอดเนาะ ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ ที่สร้างให้คนไทยม่วนมีความสุขกันทั้งประเทศเลยมื้อนี้นะคะขอบคุณหลายๆเนาะทั้งทีมทุกทุกทีมอ่าเบิดซุทีมนั่นแหละโดยเฉพาะอบจ.ชัยนาทกับ หมอนทองวิทยา ถืออกถือใจหลายเนาะพี่น้องเต็มหน้าฟีดเต็มหน้าโซเชียลทุกโซเชียลเลยนะมีแต่เรื่องของ มีแต่เรื่องของอบจ.วิทยากับหมอนทองเอ้ยอบอบจ.อบจ.ชัยนาทกับหมอนทองวิทยาเนาะ เต็มหน้าโซเชียลบ่ว่าจะแพลตฟอร์มใดเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าครองฟีดมา มื้อวานมื้อนี้เนี่ย ดันขึ้นฟีดตลอดเลยนะคะ ที่แรกก็บ่ได้สนใจเบิ่งอีหยังมากมายนำเด้ แต่ตอนนี้เห็นอีหยังมันคือแบบมีแต่ <laughs> เต็มหน้าฟีดอยู่จังซี่นะ ก็เลยเบิ่งจนจบซ้ำ <laughs> ขอบคุณนะคะผู้ที่ติดตามกันอยู่บ่มีไผคุยนำอีหยังจังใดบ่คะผู้ใดอยากคุยนำก็มาทักทายกันเด้อค่ะเด้อ มาคุยกันทักทายกันจักนิดนึงเพื่อเป็น เดี๋ยวก็เก็บเป็นคลิปเนาะเก็บเป็นคลิปถือว่าจะได้มีคลิปยาวแหน่จักน้อยนึงจังซี่นะคะ ก็ได้พ้อหน้าพ้อตากันนำ ส่วนหลายช่องช่อง Facebook ถึงแม้ว่าจะใส่ชื่อว่า Facebook ดี เจ สาวน้ำยืนก็คือมาจากมาจากเจ้าของเป็นนักจัดรายการวิทยุแล้วก็ก่อนหน้านี้จัดรายการวิทยุก็คือมีไลฟ์สดมีมีมีต่างๆอืมมีกิจกรรมต่างๆอยู่อยู่ในเฟซ แต่ตอนนี้พ่อมาเปิดโหมดมืออาชีพบ่ได้จัดรายการวิทยุแล้ว แต่ชื่อยังเป็นดีเจสาวน้ำยืนอยู่แต่ว่าคลิปส่วนหลายตอนนี้อาศัยการพากย์เสียงใส่ การพากย์เสียงใส่เป็นคลิป เอ ไอ ม่วนกับ เอ ไอ แม่พี่น้อง เป็นคือกันอยู่บ่ผู้ใดม่วนกับ เอ ไอ ผู้ใดมีความสามารถในการเฮ็ดคลิปเองก็เฮ็ดไปเนาะแต่ว่าลางเทื่อลางเทื่อบ่มีเวลาจังซี่นะลางเทื่อเฮาอาจสิบ่บ่สะดวกที่จะเฮ็ดคลิปเองเฮาก็ใส่ เอ ไอ สร้างภาพสร้างคลิป แล้วก็ใส่เสียงไป <laughs> บ่สะดวกออกหน้ากล้องจังซี่แม่นบ่กะใส่ รูป เอ ไอ กะก็ถือว่าโอเคอยู่นะ การเข้าถึงก็ดีดีดีแฮงเลยแหละ สาวน้ำยืนกลับมาเล่นได้เดือนนึงเนี่ย การเข้าถึงเกือบสี่ล้าน เกือบสี่ล้านวิวเนี่ย ถือว่าดีดีแฮงอ่าดีแฮงในความรู้สึกของของสาวน้ำยืนเอง แล้วก็ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นประมาณ แปดพัน คน ก็ถือว่า หนึ่งเดือนใช้เวลาหนึ่งเดือนมีผู้ติดตามประมาณ แปดพัน คนที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะ แต่ยังไม่ได้เครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหา ก็อาจจะยังขาดช่องทางใดอยู่ ก็ มือใดสิผ่านเกณฑ์เนาะ Facebook เลย <laughs> ขอเครื่องมือเนี่ยถอบอกว่าเสียดายยอดวิวเนาะ เห็นยอดวิวแบบนี้ก็สิได้หลายตังค์อยู่เด้ อืม ถ้าเป็นถ้าเป็นเบิ่งแล้วนะ ยอดวิวเกือบสี่ล้านเนี่ยก็อาจสิได้หลายบาทเติบอยู่เด้เนาะ <laughs> พอค่าขนมแมวอยู่เด้พอพออาหารแมวอยู่เด้เนาะแม่นบ่ล่ะ ก็เลยถ่าเครื่องมืออยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เว้าสู่กันฟังว่าถ่าเครื่องมืออยู่ก็ฝากดันๆซอยเบิงซอย คอมเมนต์ให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นแรงใจให้ครีเอเตอร์กำลังมาเป็นมือใหม่ <laughs> ทาง Facebook ส่วนตัวนะ เอาล่ะบ่รบกวนหลายพี่น้องผู้ใดมาเห็นที่หลังกับคอมเมนต์ไว้เป็นแรงใจนะคะ ขอบคุณในหลายเด้อที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ